ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินวันนี้ก็มาเดินเล่นนะฮะที่สวนอะโวคาโดของผู้ใหญ่ไพเราะปานทิมนะ ที่อำเภอพบพระ สวนที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นสวนแรกแรกหรือว่าตำนานของต้นอะโวคาโดของ อำเภอพบพระก็ว่าได้นะคือตอนนั้นผู้ใหญ่เนี่ย ก็ครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารผ่านศึกไปรบที่จังหวัดน่านแต่กลับมานี่ก็มีการส่งเสริมจากภาครัฐให้ปลูก ต้นไม้ ที่สูงนะฮะ ก็ ส่วนหนึ่งก็ได้ปลูกอะโวคาโดแต่ว่าอะโวคาโดสมัยนั้นอ่ะคนมันกินไม่เป็นเพราะรสชาติมันจะออกจืดๆนิดนึง ที่จริงอ่ะปลูกหลายต้นนะแต่พอคนไม่กินเนี่ยผู้ใหญ่ก็โค่นทิ้งเหลืออยู่2ต้นฮะ2ต้นที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนู่นฮะต้นนี้ก็เกือบ30 ปีแล้วนะฮะ นี่นะครับ2ต้นที่ผมว่าเมื่อกี้30 ปีที่แล้วที่ผู้ใหญ่ก็ไม่ทิ้งนะนี่นะ
ปีที่แล้วตกตัน
ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเป็นต้นไม้ทำเงินฮะนี่คือผู้ใหญ่
ตันหนึ่ง
ไพเราะอยู่นู่นฮะให้สัมภาษณ์ผู้
60,000 บาทต้นเดียวเนี่ยนะโอ้โหขอโทษต้นเดียว60,000
สื่อมวลชนอยู่ตรงนู้นฮะนู่นนะ
บาทเชียวเหรอครับโอ้โหสุดยอด
นี่ฮะ
แล้วต้นที่สองนะต้นนี้ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันอายุก็ไล่ๆกันต้นนี้
นี่
เนี่ยนะครับ
ก็เหมือนกันสองต้นนี่ก็ได้เป็นแสนนะครับ
สองต้น
เห็นไหม
ได้เป็นแสนต่อปี
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
เห็นไหม
นี่คือตำนานอะโวคาโดแห่งเมืองพบพระนะครับผู้ใหญ่ไพเราะปานทิม
นี่นะฮะ อะโวคาโด 2 ต้นนะ 2 ต้นใส่พื้นที่
ซึ่ง
ไม่เท่าไรเองนะนี่นะ 2ต้นนี้นะเป็นแสน
เป็นคนที่ไปรับ ต้นกล้าอะโวคาโดจาก
ฉะนั้นนโยบายของรัฐ ไร่ละแสนต่อปีนี่ชิดซ้ายไปเลยนะเจอผู้ใหญ่ไพเราะได้ปลูกอะโวคาโด2 ต้นนี่
พระหัตถ์ของสมเด็จพระบรมราชินี การที่ 9 ในสมัยนั้นนะครับหรือพระพันปีหลวงในปัจจุบันนะครับ
เป็นแสนและพื้นที่เท่าไรเองนะห่างกันประมาณ8 เมตรเองฮะ
ท่าน ประธานท่านก็มาปลูกไว้
8 เมตรคูณ 8 เมตรก็
แล้วก็ไม่คิดว่าต้นนี้จะเป็นไม้ทำเงินให้กับผู้ใหญ่เลยแต่
ประมาณ นิดเดียวฮะนิดเดียว
วันนี้ตอบโจทย์ได้ว่าอะโวคาโด
ไม่ถึงครึ่งงานซะด้วยซ้ำไปแค่นี้ก็ได้เป็นแสนแล้วนะนี่อะโวคาโดเงินล้าน 2ต้นเงินล้านนะของผู้ใหญ่ไพเราะที่
สามารถเป็นไม้เศรษฐกิจ สร้าง สร้างรายได้ พื้นที่ได้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับ อยากให้ผู้ใหญ่
อำเภอพบพระ
บอกกล่าวกับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจหรือผู้ชมที่สนใจหน่อยครับว่าถ้าอยากจะปลูกอะโวคาโด
จังหวัดตากนะนี่นะ นี่กำลังออกดอกดกอยู่นะ นี่นะ
อยากจะมีรายได้
จริงๆผู้ใหญ่ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ทำเงินแล้วผู้ใหญ่ก็เริ่มขยายใหม่นี่นะนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ก็ปลูกใหม่เลยนะตอนนี้ก็ทำเงินให้กับผู้ใหญ่เยอะนะ ตอนนี้ก็อะโวคาโดนี่ก็ราคาแพงซื้อจากสวนขึ้นมาก็ กิโลละ60 บาทนะฮะ คิดดูต้นนี้ ออกมาเป็นตันฮะ เนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่เขาปลูกทั้งหมดอยู่ประมาณ20 กว่าไร่แล้วนะคิดดูในอนาคต ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ เงินล้านเลยนะฮะ นั่นแหละอาชีพเกษตรก็น่าสนใจแต่ทำอย่างถูกวิธีนะครับ